สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลังจากที่เฮาออกจากตาดเยื้องแล้วเฮาก็มาที่ตาดฟานอยู่ไกลกันบ่สองตาดนี่
บ่ค่ะ
บ่ไกลเนาะ
จ้ะ
ซึ่งก็บ่ลึกจากถนนสายหลักปานใด
แม่น
ประมาณกิโลเศษๆเนาะ
ค่ะ
ครับไปง่ายมาง่าย เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อลือชาทั้งสองนะครับ
เอ้ยเขาบอกว่าน้ำตกตาดฟานนี่เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของสปปลาวเลยเด้ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าจักหน่อยเฮาจังสิได้เบิ่งตอนนี้เฮามาถึงแล้วบ่นี่
แม่นค่ะ
มาถึงแล้วยังอยู่ในส่วนหน้าอยู่เนาะ
ค่ะ
เฮาอยู่ในส่วนหน้าอยู่
ข้างหน้าเขาก็เฮ็ด
เฮาก็
ซุ้มประตูทางเข้าอย่างงาม
เฮาก็เห็นแล้วเฮาก็อยากถ่ายรูปเนาะ
จ้ะ
เก็บภาพเก็บหยังไว้นะครับคนละช็อตสองช็อตตามความต้องการ
ค่ะ อากาศก็ดีดีพอย่างเขามามันร่มรื่นไหมคะเขาอั่นปลูกต้นไม้หลายไหมคะ
ปลูกต้นไม้หลายแล้วก็ข้างๆกันนั่นบ่ไกลหลายก็คือสวนกาแฟ
ค่ะ
ไปออนซ่อนอันหนึงแต่บ่ได้ถ่ายก็คือ เขาเอาใบกาแฟมาเฮ็ดเข็บตอง
ค่ะ
เฮ็ดเป็นฝามุ้งเนาะมุ้งกระท่อมครับเขาเอาใบกาแฟนะครับป้ายนี้ก็เป็นป้ายที่
เป็นจุดเช็คอิน
จุดเช็คอินของ
อยู่ด้านหน้าค่ะ
ของนักท่องเที่ยวเนาะที่ไปถึง
สบายดีตาดฟาน
สบายดีตาดฟาน
ตาดฟานรีสอร์ทนะมีรีสอร์ทพร้อม
มันรีสอร์ทรีสอร์ทตรงนี้ชื่อว่าตาดฟาน
ค่ะ
เขาก็เอาชื่อของน้ำตกนี่เนาะมาตั้งเป็นชื่อรีสอร์ทเขา
แม่นค่ะ
เพื่อให้คนได้จดจำง่าย
ค่ะ
ว่าตาดฟานรีสอร์ทก็อยู่ตาดฟานนะบ่ไปอยู่บนอื่นนะครับ
ตาดฟานนี่กับน้ำตกตาดฟานนี่อยู่บ่ไกลเมืองปากเซเด้ค่ะ อยู่ห่างจากปากเซนี่21 กิโลเมตรค่ะ
อ๋อ 21 กิโลเมตร
ในขณะที่เมืองปากเซนี่ก็อยู่ห่างจากด่านช่องเม็กคืออำเภอสิรินธรนี่จังหวัดอุบลนี่แค่40กว่ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยเฮาสิไปเที่ยวน้ำตกตาดฟานนี่ก็สะดวกค่ะ
40 กิโล
ถือว่าบ่ไกลค่ะ
สะดวก
แล้วก็คุ้มค่าเพราะว่างามอีหลีค่ะ
สำหรับคนที่อยู่อุบลนี่สะดวกหลายบ่
แม่นค่ะ
จากช่องเม็กมาอันนี้ก็เป็นต้นไผ่นะครับเห็นว่างามๆแล้วก็ถ่ายเก็บภาพไว้ไผ่ออกสีเหลืองๆไผ่สีทองนี่แหละเนาะพ้นกอไผ่ไปแล้ว
ค่ะต้นไผ่ เหลืองๆค่ะ
ก็ยังบ่อึดบ่อนถ่ายรูป
ค่ะ
ย่างไปเฮาก็ต้องหันหลังกลับมา
แม่น
ให้ช่างภาพนี่ถ่ายภาพไว้ให้เพราะมันงามมันร่มรื่นเนาะ
เอ้น้ำตกตาดฟาน
แม่นค่ะ มันมีทั้งต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติ
สวยงามมาก
เป็นสวนที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมเฮ็ดให้ธรรมชาติมันยิ่งมีความสมบูรณ์ขึ้นเห็นต้นนั้น
มาถึงตอนนี้สิบ่รู้สึกว่าเย็นๆจังน้อยแล้วติมันใกล้
เย็น เย็น
ใกล้น้ำตก
ที่เราไปเที่ยวหน้าร้อนคือร้อนเลยล่ะค่ะย่างเข้าไปในกำ
อาจจะใกล้แล้ว
สูดลมหายใจแล้วก็โอ้มีแห้งนี่มาถึงแล้วค่ะ
นี่ในที่สุด มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วน้ำตกตาดฟาน
ซึ่งเข้าไปมันหนาแล้งน้ำก็สิน้อยแม่นบ่
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังเราประวัติให้ฟังเด้อว่ามันมาจากไสแต่ว่ามีเทื่อหนึ่งเข้าไปหน้าฝนเดือนสิงหาเฮาสิเห็นความแตกต่างเบิ่งความงามของมัน
ค่ะ นี่คือหน้าฝนเนาะค่ะช่วงเดือนสิงหาเข้าไป
เอ้ยอันนี้หน้าฝน ครับเห็นว่าเอาเล่าประวัติเลยก็ได้ว่า เกิดจากแม่น้ำอิหยังมันมีสองสายเด้
แม่น้ำสองสายค่ะน้ำตกตาดฟานนี่สิเป็นน้ำตกแฝดเนาะค่ะ
เดี๋ยว ขอภาพนี้จะน้อยคือ
โอ้อันนี้ zipline ค่ะ
zipline zipline เขาไปกินกาแฟอยู่เขาไปกินกาแฟอยู่เหนืออยู่หน้าน้ำตกเลยนะครับ
แม่นค่ะอยู่อัน
ครับ
คาเฟ่เหนือน้ำตก
เอาเราต่อเราต่อ
เว้าถึง zipline ป่ะค่ะ อัน zipline ว่างหันนี่ เขาบอกว่าอยู่สูงกว่าพื้นดินนี่500 เมตร เป็นกิจกรรมผจญภัยที่คนโดยเฉพาะชาวต่างประเทศ แล้วก็ชาวคนไทยที่มักผจญภัยนี่มักหลายเลยค่ะแล้วก็ระยะทางของ zipline นี่ ประมาณ 450 เมตร ตื่นเต้น เป็นตะม่วนหลาย มีฐานการ
วัยใดก็
ผจญภัยนี่ประมาณสี่ห้าฐาน
วัยใดก็ไปสามารถไปเล่นซิปไลน์ได้เนาะ
วัยเฮาไปบ่ได้ค่ะ ตกใจ
มันอยู่ที่ใจ แต่ว่าวัยเฮานี่มัน
ค่ะ เฮาเบิ่งแล้ว
ใจใหญ่แล้วก็ไปได้คือกัน
มีแต่คน
เอาเล่าประวัติ
รุ่นหนุ่มรุ่นสาว
แม่น้ำสองสายก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวมันสิ
แม่น้ำสองสายนี่คือแม่ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า ผักกูดริเวอร์กับจำปีริเวอร์
จำปีริเวอร์
ค่ะ ก็คือที่เราเห็นเป็นน้ำตกสองสายที่ไหลลงมาน่ะ สายหนึ่งก็คือไหลมาจากแม่น้ำจำปี อีกสายหนึ่งก็ไหลมาจากแม่น้ำผักกูด จ้ะ
ง่ายๆ เนาะ
ค่ะ
ต้นจำปีกับต้นผักกูดนั่นแหละ เอาง่ายๆ นะครับ ตัวนี้เฮาบ่ทันฮู้เนาะว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นจำปีหรือผักกูด เฮาบ่มีข้อมูลเนาะ
ก็บ่ฮู้ค่ะ
ก็มาจากสองแม่น้ำนี่ไหลเข้าหากัน แล้วก็มาตกอยู่บ่อนลักษณะเป็นเหวลึกอยู่บ่อนเดียว
แม่นค่ะ ครับ เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดนะ
นี่ นอกจากสวยที่สุด เฮาจะเห็นว่าสายหนึ่งนี่น้ำ พอหน้าแล้งปุ๊บน้ำก็จะบ่ท่ออีกสายหนึ่ง
ค่ะ
ครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่ใกล้เคียงกันเนาะ ที่เราเห็น
แม่นค่ะ
ครับ มันเป็นหุบเหวของภูเขาไฟที่มันระเบิด ยังไงก็บ่ฮู้นะครับ ยากที่สิจินตนาการเนาะ มันเป็นจั่งใด แต่เบิ่งแล้วก็คืองาม
ค่ะ เพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวนี่สามารถที่สิเดินเท้าเข้าไปพักค้างคืนอยู่บริเวณ
ที่น้ำตก
ใกล้น้ำตกได้เลย แม่นค่ะ
แสดงว่ามีลานมีหยังอยู่หั่น
แม่นค่ะ ใช้เวลา 1 มื้อ 1 คืนเนี่ย ไปพัก สามารถพักแรมได้
ก็จะไปถึงอ่ะ คือจั่งใด
หมายถึงว่า
ออกไปนอนได้คืนหนึ่ง
ค่ะ เดินทางเข้า เดินทางออกมา
อันนี้ก็เป็นวิทยาเฮาให้เบิ่งนิดหนึ่งเนาะว่า ขณะนี้ล่ะมีนักท่องเที่ยวคือพวกเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เก็บภาพเคลื่อนไหว
ถ้าเป็นหน้านี้ เฮาก็สิได้เห็น นอกจากได้เที่ยวน้ำตกเนาะ ถ้าไปหน้าแล้งเฮาก็สิได้เห็นสวนกาแฟ ได้ชิมกาแฟแซ่บๆ นะคะ สดๆ ใหม่ๆ จากไร่จากสวน
มันก็เกี่ยวเนื่องมาจากบริเวณนั่นน่ะ มันอาจจะอยู่ตีนเขาบริเวณก็ได้
แม่นค่ะ มันอยู่ที่บนที่ราบสูงบริเวณอยู่ที่เมืองปากซองนะคะ
ครับ
แขวงจำปาสักนะ
ซึ่งก็บ่ไกลจากปากเซ
แม่นค่ะ 21 กิโลจากปากเซ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พวกเฮาก็เก็บภาพเนาะ
เก็บภาพ
เก็บภาพเทิงเดี่ยว
ที่ระลึก
เทิงคู่ เทิงหมู่
ค่ะ คำว่าฟานนี่ มื้อนั้นพี่สุมินบอกไว้ว่าเป็นหมายถึงหยังก็ค่ะ
พวกสัตว์ประเภทเก้ง ประเภทกวางนี่แหละ
สัตว์ประเภทเก้ง ประเภทกวางเนาะค่ะเนาะ ในขณะที่เยื้องนี่
แต่ว่าฟานเนี่ยมันจะตัวน้อย
ตัวน้อย ตัวน้อยกว่า ครับ เลียงผาเนาะ ตัวน้อยกว่าเยื้อง
น้อยกว่าหลายนะครับ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแบ่งกันจั่งใด แต่ฮู้ ลึกๆก็คือว่าเนื้อฟานนี่มันพลอยแล้วก็มันแซ่บเท่านั้น
อ๋อค่ะค่ะ
มันจะต่างจากเนื้อกวาง เนื้อเก้งอันอื่น
ค่ะแสดงว่าจุดนี้ก็สิเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเก้งพวกกวางหลายเนาะค่ะเนาะพวกฟานหลายนะคะ
มันมีแต่ป่าดูภูเขาดูป่า
เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำเด้ค่ะ มีแหล่งน้ำมีแหล่งอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์
อาจจะอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่างก็ได้เนาะก็แล้วแต่เขาพื้นที่เขาจะไป ก็คุ้มค่ามาอันนี้ก็เป็นเทื่อที่สอง
เทื่อที่สองหรือเทื่อที่สามค่ะ
เทื่อที่
สองเนาะค่ะ
ครับเทื่อที่สองที่มา
เป็นความงามอลังการแบบว่า ถ้ายิ่งมาหน้าฝนเรายิ่งแบบว่า
ก็นั่นแหละตามที่เราเห็นนั่นแหละนะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากเขาจบตัวนี้แล้ว หน้าฝนเขาก็มาอีกเนี่ยเดือนสิงหา
ค่ะ
เขามาเดือน อันนี้เขามาเดือนมีนาเนาะ
เดือนมีนาค่ะ
แล้วเดือนสิงหาเราเขาวนไปอีกเขาก็จะเห็น ความแตกต่างระหว่างหน้าแล้งกับหน้าฝน
ค่ะ
นะครับของสายน้ำที่ไหลตกลงมาอันนี้ก็เห็นชัดครับห้วยพระกูดกับห้วยจำปี
ค่ะห้วยผักกูดกับห้วยจำปี
ซึ่งก็บ่ฮู้ว่าไหลลงนี่แล้วสิเป็นแม่น้ำหยังอีกมันอันนี้เขาก็บ่ฮู้จักเนาะ
อาจจะไปมันก็ไหลไปสู่ที่ลุ่มที่ต่ำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
คิดว่าผลสุดท้ายก็จะลงแม่น้ำโขงหมดแล้วเนาะ
จ้ะแม่นค่ะ
คิดว่าบ่ไปบ่อนอื่น
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสูงสุดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ที่ราบสูงบริเวณ มันก็สิไหลลงไป
แต่ว่าก็ใช้
ค่อยทางใดก็ไหล
ระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลอยู่บ่แม่นว่าไหลลงนี่แล้วลงโขงเลยบ่แม่น
จ้ะ
มันก็ลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปตามพื้นที่
ค่ะ
สูงต่ำเนาะไปเรื่อยๆไปหน้าฝนนี่มีความรู้สึกว่าไอมันมาฮอดเฮาไปเด้
แม่นบ่ค่ะ
แม่นไอมันมา
ค่ะ
ก็ทั้งภาพทั้งวิทยาหน้าฝนนี่ก็จะคงจะนำเสนอในทริปอีกทริปหนึ่งนะครับตะกี้นี่ก็เอามาให้ดูพ่อได้เปรียบเทียบกันว่าฤดูแล้งกับฤดูหนาวนี่มันเอาฤดูฝนมันต่างกันอย่างไรครับ
แต่ว่าสรุปแล้วก็คือสามารถเที่ยว
ทั้งสองฤดูแหละ
ค่ะเที่ยวได้ทั้งสองฤดูนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำแม่น้ำเขาไหลห้วยเขาไหลตลอดปีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตลอดปี
เขาลำห้วยเขาไหลตลอดปีแต่ความอุดมสมบูรณ์ของเขานี่เกิดจากการว่า
ป่าเนาะ
เขามีทรัพยากรคือต้นไม้นี่มันซึมซับน้ำไว้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
มันก็สามารถที่สิมีน้ำไหลเวียนตลอดปี
ฤดูฝนมาเขาเก็บไว้เนาะ
จ้ะ
เขาเก็บไว้ ที่เหลือเก็บเขาก็ปล่อยลงมาแม่นบ่
ค่ะ
แล้วเขาก็ไหลอยุ่งสลายอยู่ตลอดนะครับค่อยๆปล่อยมาในระบบ นิเวศนี่ล่ะ เทิงราก เทิงใบ เทิงหยังก็แล้วแต่นะ
ว่าน้ำตกตาดฟานจั่งซี้ มีร้านอาหารนี่มีเมนูเกี่ยวกับฟานบ่คะ
บ่น่ามี
บ่เห็นเนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นสัตว์คุ้มครองเด้ ค่ะ สัตว์อนุรักษ์นะครับ แต่มาเปิดเผยบ่ได้นะครับ อันที่เว้าตะกี้นี่เว้าถึงอดีตนู่น
โอ้ ค่ะ ค่ะ
สมัยที่ยังบ่ทันมีกฎหมายเข้มแข็ง
นอกจากว่าสิลอยกินเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นก็เขาเอาไปเว้า
ลอยกินแบบผิดกฎหมาย
บ่รู้ว่าไปไสก็ว่าแต่เนื้อฟาน เนื้อฟาน เขา
แม่นค่ะ ว่าแต่เนื้อฟาน จักแม่นฟานอีหลีบ่ แต่ว่า
ฟานก็เป็นไปได้อยู่ ฟานเขาอาจจะเลี้ยงก็ได้
หรืออาจจะเป็นฟานเอง เอง
บ่ บ่เอง
โอ้
ตาดฟานรีสอร์ท
นี่เซาวินเลย
เซาวิน
อาจารย์สุนาเซาวินเลย มาฮอดน้ำตกตาดฟาน <laughs> เพราะว่าอยู่นี่บ่ฮ้อนเด้ค่ะ แต่น้ำตกตาดเยืองอะมันต้องย่างลงไปมันฮ้อนนะคะ เป็นช่วงเที่ยงนำ นี่กล้วยไม้ก็งามค่ะ
ครับ ก็สลับภาพไปเบิ่งเทิงจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป แล้วก็จุดที่เป็นวิวที่เฮาเหลียวเห็นน้ำตก
ค่ะ ความอลังการของน้ำตก
ก็พยายามจะเก็บหลายมุมมาให้เบิ่ง
ค่ะ
เฮาจะได้เปรียบเทียบ จะได้เห็นหลายๆ มุม
ภาพว่าภูเขาของเขาเจ้า สปป.ลาวเนี่ย ยังอุดมสมบูรณ์ เห็นบ่คะ
เห็นว่าเขียวอยู่
เฮา มันเป็นคำตอบได้เลยว่า เป็นหยังน้ำตกนี่ไหลตลอดปี เพราะว่าเขามีต้นไม้ ต้นไม้ที่คอยซึมซับน้ำ
มันเขียวอยู่
ค่ะ
แต่ว่ากลับหลังหันมาเหลียวเบิ่งทางบ้านเจ้าของก็อาจสิเป็นคนละสีกันเนาะ
ค่ะ บ้านเฮา
มันก็อยู่คนละระบบนิเวศบ่ว่ากัน
ของเขาอาจสิมีความชุ่ม
ครับ
ชุ่มชื้นกว่าเนาะ อันนี้ก็
เป็นนักท่องเที่ยวจากกลุ่มอื่น กลุ่มอื่นนะครับ
ช่วงที่เฮาไปเที่ยวนี่ก็มีหลายกลุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ
มีหลาย
หลายกลุ่มนี่ นี่กลุ่มผจญภัยนี่ นี่ล่ะกลุ่มที่สิ
พวกซิปไลน์เด่นคน
แม่นค่ะ ที่เล่นซิปไลน์
คือผู้ใดจะเล่นซิปไลน์นี่เนาะ ก็ต้องมา อิหยังอะ ซื้อตั๋วเสียค่าบริการ ซื้อปี้อยู่นี่นะครับ
ค่ะ อาจารย์สุนานั่นไปถ่ายรูปนำเขานั่นลาวบอกว่าถ้าลาวบ่คาวิน
ไปถ่ายรูป
ลาวสิ
โอ้ ลาวสิเล่น
ลาวสิเล่นนำเขาเลย
ระยะหลังนี่ได้ข่าวว่าเขาพัฒนาเป็นถึงเจ็ดเส้น
ค่ะ
ซิปไลน์ครับ แล้วก็จุดต่างๆ นี่มีความปลอดภัยขึ้น มีความงามขึ้น นักท่องเที่ยวชอบหลาย
ค่ะ
คนไทยก็ปีกว่าละมั้งบ่ได้ไป มีแต่ฝรั่งนะครับ เขาก็ถ่ายกับนั่นน่ะ น้องๆ เสื้อสีส้มนั่นแหละครับ พวกจัดการซิปไลน์
เห็นว่าอาจารย์สมชายเพิ่นก็สนใจเด้อค่ะ
สนใจ
แต่ว่าภรรยาห้ามไว้แม่นบ่ค่ะ
อาจารย์สุมินก็โหนได้
<laughs> พี่สุมินก็อยาก ครับ พี่สุมินก็อยากไป
เพราะว่าบ่ย้านอยู่แล้ว ความสูง
ค่ะ ความสูงประมาณครึ่งกิโลเมตร 500 เมตร
อันนี้เฮาก็ออกมาแล้วเด้
ค่ะ
มาเห็นกล้วยไม้
กล้วยไม้เหลืองจันทน์ค่ะเหลืองจันทน์
ครับ งามๆ ก็พากันเก็บภาพถ่ายรูปไว้ บางคนก็ถูกกล้วยไม้บัง
<laughs>
อยากได้กล้วยไม้หลาย
บังก็ยินดีให้บังค่ะ เพราะว่ากล้วยไม้มันงาม
กล้วยมันงาม ขอโชว์กล้วยไม้เนาะ
เออ บ่ได้โชว์ เราดมดอกกล้วยไม้แล้วเราก็เซาวินเนาะ อาจารย์สุนา
ครับ ครับ จากกล้วยไม้แล้วเฮาก็คงจะให้เบิ่งภาพน้ำตกภาพหนึ่งนะครับ
นี่ เฮา
ขายสิ่งขายของ
ออกจากกล้วยไม้ เฮาก็มาเบิ่งผ้าของไทบ้าน พี่น้องลาวเพิ่น
แล้วเฮาก็จะเดินทางต่อไปที่เมืองโขง ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกับอีก 100 กว่ากิโล ที่ไปถึงเมืองโขงจากจุดนี้ ส่วนจะเป็นจั่งใดนั้น คลิปหน้านะครับ จะเอาบรรยากาศของเมืองโขง
โอ้ เมืองโขง
มาให้เบิ่ง ครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง
นะครับ สุดยอดคือกันค่ะ
สุดยอดคือกัน
เป็นเนาะ ที่พักที่เมืองโขงนี่
ครับ
อันจองผ่านอโกด้าเด้ค่ะ
นี่
แม่นค่ะ
เพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำอำลาโดยคำว่า สวัสดีครับ
ค่ะ
พ้อกันใหม่ที่
เมืองโขง ดอนโขง
เมืองโขงที่ดอนโขง
ค่ะ เมืองโขงที่ดอนโขง เป็นความงามที่ก็บ่ค่อยได้มีผู้ใดไปฮอดปานใด
แม่นนะ เพราะมันบ่แม่นอันจุดท่องเที่ยว
มันบ่แม่นจุดที่ทัวร์นำไป
แต่ว่าเฮานี่อยากไป
เฮาไปเองค่ะ เฮาไปเอง เพราะว่าเฮาฮู้ว่าตรงนั้นงาม
โอเคเนาะ นะครับ โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกเทื่อนึง
ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ ทุกท่าน